ตอนนี้ลุงชัยจะสาธิตการตกปลากระบอกด้วยอุปกรณ์ที่ทำมาจาก ปองน้ำโค้ก น้ำเป็นต้าน้ำซับ น้ำอะไรน้ำเอฟซีได้หมดครับ เอาเหยื่อคือเหยื่อคือแป้งสาลีใส่ลงไป นะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เหนียวเหนียวให้มันละลายนะครับ พอเหนียวละลายเสร็จแล้วก็เราก็ซัดลงไปในคลอง ที่เห็นปลากระบอกที่ว่ายอยู่ตอนนี้กำลังซัดนะครับหนึ่งสองสามซัดแล้วครับ ลงตรงๆแล้วครับลงตรงๆแล้ว ตอนนี้อ่าพอลงมาตรงๆแล้วก็รอครับรอ รอจนปลาปลากระบอกมันจะมากินเหยื่อในปอง นะครับ สังเกตได้จากเวลาปองมันหวยๆ แสดงว่าปลาบอกเข้าไปแล้ว พอปลาบอกเข้าไปแล้วเราก็ทกเลยครับทกอย่างรวดเร็วไม่งั้นปลากระบอกมันจะออก นะครับมันจะออกจากปองใช่ครับ อันนี้คอยครับคอยคอยคอย อ่าเริ่มนะครับเริ่มมาเห็นจะเห็นน้ำหวยๆน้ำน้ำน้ำหวยๆมันมันที่เวียนปองอยู่ครับ นะครับดูลุงชัยนี่ประสบความสำเร็จไหม นะครับ ดูท่าทางน่าจะไม่ได้เพราะลุงชัยถือศีลกินเจ นะครับ คอยกันนานจังครับคอยกันนานจัง อืมต่อใดอีกินลุงชัย เก็บเก็บก็ตา เก็บเก็บก็ตา ลุงชัยทกน้อยๆแต่ให้แป้งมันลาย อ่าพอแล้วพอแล้วอ่าแก้กันแล้วแก้แล้วแก้กันแล้ว แก้กันแล้วอ่าเข้าแล้วลุงชัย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 ทกเลยลุงชัยอย่าเช่นะทกลุงชัยทกตาลุงชัยทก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 แล้วทกแล้วครับทกแล้วทกแล้วครับทกแล้วทกมาแล้วครับทกแล้วทกแล้วทกมาแล้วมาแค่แค่ถึงแล้วแค่แค่ถึงแล้วสังเกตดูสังเกตดูในปองมีปลากระบอกไหมอ่า เที่ยวนี้ได้สำความสำเร็จลุงชัยเก่งจังเลยเอาไอ้นี่ไปกินลุงชัยอ่าเดี๋ยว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 ลุงชัยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงชัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลุงชัยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มหวานหวานกินละก้ายิ้มยิ้มอ่ะเดี๋ยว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 อันนั้นนี่นี่อันนั้นนั่นนี่